เอาละ Starbus Burst Team Full Power ตาข้าบ้างละโอ้ข้าไม่ได้ออกโรงเลยย่าคิริโตะ Starbus Burst Team Full Power ย่า เร็วขึ้นอีกเร็วขึ้นอีกเร็วขึ้นเจ้าเจ้าเจ้า นี่ไงฟันไป4 hit hit ละ500 2,000นะเอาดิ สวัสดีครับหมี Luckybear นะครับวันนี้หมีจะมาแนะนำ ทางเติมเงินกับทาง Elastic Shop นะครับเพราะว่า Elastic Shop เนี่ยรับเติมแทบทุกเกมนะครับแล้วก็ราคาถูกต้นๆของประเทศเลยนะ สำหรับวิธีการเพื่อนๆที่จะ add ไปเนี่ยให้เพื่อนๆพิมพ์ Elastic Shop เนี่ยใน Facebook ได้เลยครับเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีลิงก์ไลน์มาเพื่อนๆ add แล้วเข้าไปคุยได้จะมีคุณบาสพร้อมบริการนะครับขอให้เพื่อนๆโชคดีกับกาชานะครับ สวัสดีครับหมี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่กันใน Valiant Force นะครับการผ่าน 6-1 นะครับก็เห็นเป็นคนถามค่อนข้างเยอะนะก็เลยมาทำไกด์ให้แล้วกันนะครับคือใครติดด่านไหนบอกได้นะเดี๋ยวหมีไปจับ tier เดี๋ยวหมีไปจับทีมให้นะครับ คือด่าน 6-1 เนี่ยที่เขาบอกยากกันมันเป็นเพราะว่ามันจะโดนธนูลุมยิงอ่ะแต่ว่ามันมีวิธีเล่นสำหรับคนไม่มีแม็กดาลินนะแต่ว่าถ้ามีแม็กดาลินได้ก็จะดีแต่นี่หมีแนะนำให้เพื่อนกดยืมเพื่อนครับ เดี๋ยวหมีลุยเลยแล้วกันนะ ไม่พูดมากเดี๋ยวคลิปยาวเกินนะ เพราะว่าวิธีเล่นของหมีค่อนข้างต้องใช้เวลานะไม่สามารถเดินเข้าไปตรงกลางแล้วสู้ได้เลยนะครับโอ้โหแม็กดาลินเพื่อนหมีเลเวล70แล้วหรอวะเมื่อวานไม่ถึง40อยู่เลยอะแต่ว่าไอหมอนี่มันเล่นทั้งวันทั้งคืนนะ อย่างหมีไม่มีเวลาด้วยวันหนึ่งหมีทำคลิปนะวันหนึ่งเป็น10คลิปอะคลิปหนึ่งใช้เวลาประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่ง เดี๋ยวหมีก็ขอยืมแม็กดาลินแค่40พอนะ70มันเกินไป ทำไมเราควรเอาแม็กดาลินมาเหตุผลเพราะว่าเห็นไหมครับด่านนี้เราจะผ่านได้ก็ต่อเมื่อเราตีเจ้าบอสทหารยามข้าง2ตัวเลือด 18,292 ตัวนะฆ่ามา2ตัวได้ก็คือผ่านนะครับเดี๋ยวหมีขออนุญาตเล่นให้ดูเลยแล้วกันนะ คอมเพลนที่หมีเล่นนะครับ อันนี้มีขอบอกเลยนะถ้าเกิดเพื่อนๆทีมไม่แข็งเพื่อนๆอย่าเดินกลางเด็ดขาดถ้าเดินกลางนี่หายนะแน่นอนนะตายตายอย่างเดียวเพราะว่าเพื่อนๆเดินเข้าไปกลางเนี่ยเพื่อนๆจะโดนลุมธนูยิงเลยครับเห็นไหมทั้งบนตะวันตกตะวันออก ต่อให้ Atima หมีแข็งๆก็มีสิทธิ์ตายได้เหมือนกันนะ ถ้าเกิดเดินเข้าไปข้างหน้าแค่นี้มันก็ยิงโดนแล้วครับพวกธนูเนี่ยแสบสันมากเลย หมีจะใช้วิธีเดินเดินเลี่ยงๆนะเพราะว่าถ้าเกิดเรา เข้าไปอ่ะ เกิดปัญหาแน่นอนนะครับ นี่ดูก่อนนี่ไงตัวฟรีนี่ยิงดอกละ 1,800 3 นัดแรงไหมล่ะ นี่ขนาดแพ้ทางนะนี่ธาตุไฟนี่ธาตุน้ำยังยิงแรงมากเลยนะลองดูได้เลยน้อง เจ้าหัวแดงชื่ออะไรนะ <laughs> ลืมแล้ว นี่ขนาดแพ้ธาตุแล้ว1,800 2-3 นัดอะ บอกเลยถ้าไม่ใช่แม็กดาลินไอตัวเนี้ยยืน2แน่นอนนะ เสร็จแล้วนะครับหมีก็เพ่นดีครับอยู่ทำไมใช่ปะเพราะว่าถ้าเกิดเราอยู่ตรงนั้นเนี่ยเราก็จะโดนธนูลุมยิงกินโต๊ะซึ่งเราตายโหงแน่นอนนะ อย่าลืมเอา Atima ยืนหน้านะครับจริงๆเนี่ยหมีอยากเอามีอูสับมากเลยเพราะว่ามีอูหมีสับทีเดียวแตกแน่เอาธรรมดาเห็นไหมดอกละ 2,200 ถ้าซาบาเบิร์ตตีมตัวขาดแน่แต่ว่าอย่างที่บอกครับเราเข้ากลางไม่ได้นะ โอ้โห เดี๋ยวนะถ้าเกิดเรายิงมันเราก็เจ็บเองอะ ท่านี้เดี๋ยวเอาเก็บไว้ยิงกระแทกดีกว่าครับอ่ะ ไปเยี่ยงครับดอกละ 2,500 ใครบอกน้องธนูหัวขาวไม่แรงคิดใหม่ทำไม เห็นไหมถ้าเกิดเราไม่เดินเข้าไปถึงระยะเนี่ยมันก็จะไม่โดนยิงนะครับวิธีการเล่นนะแต่อย่างเกิดเพื่อนๆที่มีแม็กเดลินเนี่ยที่ปั้นมา เยอะอ่ะก็คงเล่นไม่ยากครับเพราะว่า แต่เราก็ต้องเอาแม็กเดลินเดินดีๆนะไม่ใช่เดินเข้าไปโอ้โหโดนลุมธนูยิงก็คือแตกอยู่ดีนะครับ เราก็รีบพังโล่เลยครับตอนนี้เราต้องรีบบุกแล้วนะ เฮ้ยจ้านี่ 1,600 จิ้มเข้าไปครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วหมีจะไม่เข้าไปกะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวหมีจะยืนอยู่ตรงนี้ดีกว่าครับเพราะว่าเราไม่อยากโดน damage เยอะมากนะเฮ้ยไอ้ชวับนี่เจอแทงตบ700เป็นไงล่ะ Atima หมีอัดมาอย่างสุดนะบอกเลยนะ นี่เจอสบัตเบิร์ตตีมหน่อยไม่จำเป็นครับฟันธรรมดานี่แบบ EI ราโชมงเป็นไงล่ะดอกละ 1,200 อันนี้คือวิธีการเล่นของหมีนะวิธีการเล่นของหมีนะ เห็นไหมถ้าเราเอา Atima ยืนหน้าเห็นไหม Atima จะโดนยิงนะครับโอ้โหเอาละพวกมันมาละ ถ้าเกิดมันเดินมาอย่างเงี้ยเราไม่จำเป็นต้องเข้าไปแล้วนะเดี๋ยวเราล่อมันเข้ามาเลยครับเราล่อมันเข้ามาเราก็จะโดน วิถีกระสุนน้อยลงด้วยนะครับ เดี๋ยวนะ เข้าไปอย่างนั้นกูก็แตกดิเรื่องอะไรอะใช่ปะล่ะ แต่จริงๆนี่ถ้าเกิดหมีเข้าหมีก็ชนะนะเดี๋ยวหมีทำให้ดูมา เยอะยิงไม่ถึงอ่ะโอ้โหสวยละ งั้นเดี๋ยวหมีรอเข้ามาดีกว่าอันนี้เราแบบเอาชัวร์ใช่ไหมเราเอาชัวร์นะเราเอาชัวร์ เอาชัวร์นะเราเอาชัวร์ รอเข้ามาก่อนครับ รอเข้าระยะหวังผลของเราแล้วเราค่อยตบนะ ประมาณนี้นะอันนี้หมีเล่นให้ดูนะครับ เดี๋ยวหมีจะล่อนะเดี๋ยวหมีจะกาง skill คอ2มันจะบวกป้องกัน 30% นะครับเราก็รอเลยครับ โอ้เข้าไปก็โดนยิงดิเรื่องอะไร <laughs> ใช่ปะล่ะ เราก็ต้องแบบเหลี่ยมหน่อยเฮ้ยโอ้โหมันไม่เข้ามาว่ะไอทหารมืดมันไม่เข้ามาโอ้โหมันติดอยู่นี่เองโหตรงนี้หมีน่าจะเข้าไปยิงว่ะเสร็จเลยอย่างนี้กู เสียฟรีอะดิ หมีไม่เป็นไรครับบุกเลยก็ได้มา ห้าวเป้งครับสับโชว์เลยเอ้ยแต่ว่ายังไม่ได้เฮลเลยจริงๆต้องฮิลนะ โหเดี๋ยวนะธนูมันเดินจากทางขวามานี่เลยเหรออะไรมันจะห้าวเป้งขนาดวะเพื่อน เดี๋ยวนะมีขอคำนวณดีๆก่อน คือตัวนี้เป็นตัวคีย์หลักของหมีเลยครับในการนี่ได้เลยนะเดี๋ยวหมียิงให้ดูเลยนางจะระเบิดโล่แถวนี้หมดเลยครับหุ้ยเปี้ยงเป็นไงละดอกละ2มาโห โล่หายหมดเลยนะ เอาล่ะถ้าอย่างนี้ก็สู้ได้แล้วนะอย่างนี้เราก็วางคอมเพลนดีๆนะครับ อย่าลืมเอาน้อง อะขัดขวางการเคลื่อนไหวอ้าวโดนกับดักแล้วนะ มันจะทำตรงนี้มันจะทำให้เราเดินช้าลงนะครับเป็นคล้ายๆพายุทรายแต่ก็หยุดพวกเราไม่ได้อยู่ดีนะ โอ้หมีเข้าไปตีไม่ได้เลยว่ะถ้าอย่างนี้เดี๋ยวหมีต้องหลบก่อนให้มันเข้ามาตีหมี เราต้องเล่นไม่ประมาทนะครับเพราะว่าถ้าเราประมาทก็ถึงฆาตแน่นอนนะ มันไม่ได้ฮิวอ่ะ แป๊บนึงนะ เดินไม่ได้ไหม เดี๋ยวหมีมาหลบตรงนี้ดีกว่าครับเพื่อความปลอดภัยนะเพราะเดี๋ยวตอนนี้คือกาดเกิดมันแตกหมดแล้วไงเดี๋ยวพวกมันต้องเข้ามาถูกไหมครับ นี่หมีก็จะกางบาเรียสุดยอดครับจ้า ตอนนี้ฮิวอยู่ประมาณ700ได้นะฮิวอยู่700แล้ว เนี่ยกูหันตูดให้เขาทำไมวะเนี่ย บวกป้องกันบวกคุ้มกันบวกป้องกันแล้วไอ้ตอนที่เราสร้างโล่เนี่ย910เป็นไงเฮลที910ทั้งปาร์ตี้เอาดิ ตอนนี้อันนี้มันจะยิงนอกระยะเพราะว่าระยะศัตรูไม่เข้ามานะครับเอายิงมาดอกละ60อะไรอ่ะขำๆโอ้ยขำ200โอ้ยไม่ขำแล้วไอ้เหี้ยเริ่มเจ็บแล้ว เริ่มมาตัวแรกแล้วครับเดี๋ยวเราก็จะลุมกระทืบทีละตัวก่อนเลยนะเราจะเล่นแบบไม่ประมาทนะครับวิธีผ่านแบบ easy โบเลยนะนี่อะไรทำเพื่อฉันเหรอนี่ไงฉันรออยู่แล้วดอกละ500เฮ้ยโอ้โหมันจิ้มต่อว่ะแล้วไงใครแค่ กับตัวกระตุ้น4ตัวกระตุ้น5ไปตัวกระตุ้น6เพื่อนๆก็อย่าลืมไปเอา combo นะครับให้ติดสัก4สัก5สัก7นะช่วยได้เห็นไหมมันจะยิงฟรีเวลาเราโดนเคาน์เตอร์เห็นไหม500 500โหเป็นไง ใครบอกไม่มีแมกดาลินไม่ผ่าน จริงๆจริงๆแต่ถ้ามันมีมันก็ง่ายกว่าจริงๆแหละอันนี้ไม่เถียงเลยนะโห Atima เริ่มงานเข้าแล้วไอ้เหี้ยมันลุมยิงกูติดทางเลยว่ะ ถ้าอย่างนี้หมีก็ต้องฝืนต่อแล้วนะเพราะว่าเรามาอย่างนี้เราก็ต้องสู้นะครับอย่าไปกลัวนะ โอ้โหตบธนูลด700เหรอโอ้โหเหี้ยธนูมันออกมาเดี๋ยวตบ เดี๋ยวเราเอาตัวใหญ่ไปเลยดีกว่าครับตัวใหญ่ไปเลยดีกว่านะถ้าตัวใหญ่ตายได้เราก็ชนะแล้วนะครับ โอ้โหมันสู้ว่ะมันสู้ว่ะ มันสู้กลับว่ะอย่าลืมไปอยู่ข้างๆด้วยนะครับ โอ้ยหมีกลัวว่าหมีเข้าไปแล้วหมีจะโดนลุมกระทืบว่ะ เดี๋ยวนะ เอาชัวร์ก่อนดีกว่านะเอาชัวร์ก่อนดีกว่าอย่าเพิ่งห้าวดีกว่านี่ครับนางเอกประจำเรื่องย่าข้าคือตัว SR ตัวฟรีแล้วไงใครแค่นี่ไงขอสับหน่อยเอาไปดินี่ไง 3,000 เป็นไงล่ะเจ็บเจ้าจุกไหมล่ะนี่ไงพลังเวทช่วยนี่ไง ค่าแบบจิ๊บจิ๊บเลยอย่างนี้อ้าวอย่างนี้ถ้าเกิดเราติดกระตุ้นอีกทีก็ยิงตายแล้วนะครับ โอ้กลัวมิอุเข้าไปมิอุตายว่ะ กลัวมิอุตายสยองมากเลย เอาเสร็จครับอย่างนี้ ท่าเนี้ยเวลายิงมันจะชิ่งนะมันจะชิ่งเดี๋ยวมียิงให้ดู โอ้ยเอ้ยแต่ว่าอันนี้มันติดโล่เยอะไปครับอย่างนี้มันจะไม่แรงนะมียิงอันนี้แล้วกัน ชิงไปพลังคำสาปแห่งมังกรเพลิงยักษ์เอาชิว่าตุ้ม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 เป็นไงชิง 3จังหวะครับ ตัวหนึ่งตายบอสตายแล้วก็อันนั้นหายไปครึ่งเฮ้ยแรงมากนะเอาจริง นี่ไงเจ้าพระเอกหัวแดงตัวเนี้ยบอกเลยอย่าดูถูกครับ ตายเถอะแกไปเยี่ยงโอ้โห 4,000 ไอ้น้องหัวขาวยิงแรงมากแล้วมีจะบอกให้ใครไม่ปั้นนี่คิดใหม่ทำใหม่ได้นะไม่แพ้เมอร์เดลินเลยนะไอ้2ตัวเนี้ย ตอนนี้ถ้าเราเข้าไปเราก็โดนลุมยิงครับเพราะนั้นเราจะไม่เข้านะ หมีเข้าไปตีตัวข้างบนได้ปะเหมือนรู้สึกมันเข้าไปไม่ได้มันต้องเอาตัวยิงไกลยิง ไม่ห้าวก่อนดีกว่าอยู่นี้ก่อนดีกว่านะครับ เห็นไหมเฮล910แล้วไงใครแคร์ฉันไม่ตายไงทำไมล่ะเด้ แล้วเดี๋ยวบอสมันก็ต้องหัวร้อนมันต้องวิ่งมาตบเราแน่นอนนะเห็นป่าวว่า ทุกคนจะตบ Atima หมดเลยทำให้เราเล่นง่ายมากเห็นป่ะแทบจะแบบเฮ้ยเดี๋ยวนะ เอาละเดี๋ยวมีขออนุญาตเริ่มด้วยนี่ก่อนเลยแล้วกัน ตีเดียวตายไหมท่าน้ำกับท่าน้ำโอ้โหนี่ตีธรรมดานางเอกตี 2,000 นะ 1,900 ตายไหมโอ้เหลือ100มันทำไมวะเพื่อนไม่น่าเหลือนะ แล้วเห็นที่อย่างนี้มีต้องแบ็กช็อปบอท ใส่บอสละเอาไปก่อนเลย 2,000 ย่าพึ่มไปก่อนเลยลดพลังโจมตีไปเพิ่ม attack นี่ไงฉันช่วยยิง ทำเมียกูเหรอนี่ไงนี่ไงไม่รู้มันเป็นแฟนกันหรือเปล่านะแต่เห็นมันสนิทกันมากสองคนนี้ นี่ไงนี่ไงถ้าเรากดกระตุ้นดีๆเห็นไหมครับมันจะโอกาสช่วยทำให้เราเล่นง่ายมากอะไรโอ้โหอะไรเนี่ยมันตีสะกิดมากเลยอะอะไรครับเนี่ย แล้วเดี๋ยวหมีจะเอา Atima ไปยืนอ้าว Atima ชนะทาง Atima ตีเลยโอ้โหโดนแทงตกตายครับ 1,200 พระเจ้าเป็นไงล่ะอย่าดูถูกเดียนนี่ จากนั้นเราก็อัดบอสเลยครับ เดี๋ยวนะ คือมันจะชิ่งไปชิ่งมาท่านี้มันเอ้ยแต่ก็แรงเดี๋ยวเพื่อนๆลองดู damage นะเฮ้ยปั๊บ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 โอ้โหเป็นไงบอสโดน 2,000 ตัวหลังโดนอีก 2,000 2,000 แรงไหม แรงไหมครับเจ้า ฟิลิกนะฟิลิกใครบอกฟิลิกกากนี่โอ้โหไม่รู้พูดไงละต้องลองดูนะ ทีนี้เราก็จะผ่านสบายแล้วเพราะว่าตัวแท้งตัวอะไรเขาตายหมดแล้วนะครับ เอาละ Starbus Burst Team Full Power ตาข้าบ้างละโอ้ข้าไม่ได้ออกลงเลยย่าคิริโตะ Starbus Burst Team Full Power ย่า เร็วขึ้นอีกเร็วขึ้นอีกเร็วขึ้นอีกเจ้าเจ้าเจ้า นี่ไงฟันไป4ฮิตฮิตละ500 2,000นะเอาดิ แต่ตอนนี้มิอูยังไม่อ้าวตายแล้วอะไรวะเนี่ย ด่าน 6-1 นี่เขาบอกว่ายากจริงๆมันก็ยากจริงแหละเพื่อนๆลองมาเล่นแบบตามหมีนะลองเดินตรงเข้าไปเพื่อนๆลองดูได้เลยคนละอารมณ์กับแบบนี้เลยนะ อันนี้ผ่านแบบไม่ใช้แม็กดาลินเลยนะแต่ถ้าเพื่อนๆมีแม็กดาลินก็จะผ่านง่ายกว่านี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไงก็ขอให้เพื่อนๆลอง เล่นตามหมีนะ คือเกมเนี้ยหมีบอกเลยแนว
私は目を離さ
turn-based อะเราต้องอาศัยไหวพริบนิดนึงในการวางแผนชิงรุกชิงรับถูกไหม
深淵の番人の使徒にしてカリンを滅ぼす者です。
เอาอย่างบางครั้งถ้าเราเดินเข้าไปเราโดนลุมอ้าวเราก็ต้องหาทางอื่นเนี่ยที่มันดีกับเราถูกดีกับปาร์ตี้เราถูกไหมประมาณนี้นะครับ เอาไงก็ขอให้เพื่อนๆเล่นเกม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวให้ดูฟิลิกก่อนฟิลิกโหดนะ บอกไว้ก่อน SR เนี่ยไม่กากแล้วปั้นง่าย ปั้น5ดาวไม่ยาก ปั้น5ดาวไม่ยาก งั้นก็ขอให้เพื่อนๆเล่นเกมValiant Force2 อย่างมีความสุขนะครับงั้นขอบคุณสำหรับ Top Donate คุณคูเปอร์ 20,000 บาท คุณซาคิ 6,000 บาท คุณนัว 2,000 บาท อุคาน่าเวิร์ 2,000 บาท คุณพลอย 1,000 บาท คุณเอกซัน 1,000 บาทนะครับ และนี่คือทางช่องสนับสนุน Luckybear ปิ้งปิ้งปิ้งเผื่อสุลต่านท่านไหนอยากจะมาลงชื่อเท่ๆ ตอนนี้มีทำทั้งหมด 7 เกมนะ เชื่อเพื่อนๆก็จะลงทุกเกมนะครับที่มีลงนะ เพราะก็ถ้าเกิดแบบอยากให้คนรู้จักหรืออะไรแบบนี้ก็สามารถติดต่อหมีมาได้นะ ตกวันหนึ่งไม่ถึง 10 บาทเองมันโอ้โหแบบเป็นเศษเงินของสุลต่านเขาอยู่แล้วนะ ยังไงก็ขอให้ถ้าเกิดผู้เล่นติดด่านไหนก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์คือเดี๋ยวหมีพยายามรีบเล่นจริงๆ แต่ว่าคือเพื่อนต้องเข้าใจหมีว่าวันหนึ่งน่ะหมีทำคอนเทนต์ประมาณ 7-8 คลิปอย่างเงี้ยคลิปหนึ่งหมีใช้เวลาอัพโหลดอาจจะลง YouTube ประมาณชั่วโมงหนึ่งทีเนี้ยเวลาเล่นเกมมันก็ต้องน้อยลงถูกไหมแล้วช่วงแรกที่เกมเปิดเนี่ยหมีก็ต้องพยายามอัดทุกคอนเทนต์เลยอะไรที่มันมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับอาจจะแบบช้านิดนึงแต่คือด่านหมีจะบอกว่าหมีเล่นผ่านทุกด่านนะไม่ได้มีปัญหาติดอะไรเลย เดี๋ยวจะพยายามรีบอยู่เพราะว่ากลุ่มนำตอนนี้เขาไปกัน8 8 1แล้วมั้ง8 1 8 5แล้วตอนนี้นะ <laughs> ต้องรีบตามหน่อยนะ โอเคนะครับงั้นก็ขอให้เพื่อนๆเล่นเกมอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็เจอกันนะครับผม